นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ